เฮ้ยมันจะกระจุกไป 10 ไป 11 แล้วมีภาวะแบบปรับฐานแรงๆหรือเปล่า
อีกหนึ่งข้อมูลนะครับ อย่างเดือน 10เนี่ยตลาดร่วงแรง มันก็จะมีอีกเรื่องที่ทับซ้อนกันคือ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมพงษ์ธรถาวรธนากุลนะครับ CEO และ Founder ของบลจ. Lief Capital ครับ
ครับผมชาคริต กมลศิลปะเจริญนะครับ ก็เป็น Assist Fund ที่บลจ. Lief เช่นกันครับ
ครับผมวันนี้เราพบกับลูกค้าทุกท่านนะครับในรายการ The Podcast Monthly นะที่เราจะนำเรื่องราวการลงทุนแล้วก็มุมมองแนวโน้มในอนาคตว่าเราจะปรับพอร์ตอย่างไรรวมถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะเกิดขึ้นในกองทุนนโยบาย US Selective แล้วก็ Lief Secular Fund ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนหน้าเช่นเดียวกันนะครับแต่ก่อนอื่นก็จะไล่เรียงเนาะจากผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับสาเหตุแล้วก็มันเพราะอะไรเราถึงสามารถมีผลตอบแทนที่ชนะดัชนีได้เนาะส่วนที่2คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เพื่อนๆอาจจะเห็นในส่วนที่เป็น
ครับผม ครับ
notification หรือทางอีเมลแล้วก็ส่วนสุดท้ายเรื่องของภาวะการลงทุนนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาช่วงเดือนกันยาและช่วงอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญอย่างไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกคุณน็อตลองเล่าเรื่องของผลตอบแทนในช่วงเดือนที่ผ่านมาให้ฟังหน่อยครับ
ได้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวแทน Secular Moderate Fund ที่เป็นความเสี่ยงปานกลางนะครับก็ผลตอบแทนช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยบวกได้ประมาณ
ครับผม
อันนี้คือหักลบกบค่าเงินอะไรทั้งหมดแล้วนะพี่รีบ
นะครับแล้วก็สุทธิค่าธรรมเนียมแล้วด้วย
ใช่ครับ ก็บวกอยู่ประมาณ 3.3%
ครับผมภายใน1เดือนของกันยายนที่ผ่านมาครับผม
นะครับ ใช่ครับ ขณะที่ดัชนี 60 40 หุ้นกับหนี้เนี่ยบวกอยู่ประมาณ 2.6 ก็คือเราดีกว่าประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งเลยแหละนะครับ
ก็คือเราใช้ตัว 60-40 เป็นตัว benchmark
ใช่ครับ
ในการที่จะดูซิว่าเราสามารถทำผลตอบแทนได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐานทั่วๆไปหรือเปล่าก็ถือว่าดีกว่า
ใช่ครับ
เปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับผม
ครับแล้วก็พอร์ตเกษียณที่เป็น flagship ของเราเนี่ย 3ตะกร้าเนี่ยก็บวกได้ประมาณ
อืม
2.8 2.9 อ่ะแล้วแต่ท่านเนาะบางท่านก็มีหุ้นเยอะหุ้นน้อยตะกร้า2เยอะตะกร้า3 เยอะอะไรประมาณนี้ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยบวกได้ประมาณ
อืม ครับ ครับผม
2.8 2.9% แถวๆนี้
อันนี้มีสาเหตุหรือว่าเป็นมีหลักทรัพย์กลุ่มไหนที่สร้างผลตอบแทนได้ดีเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็มีครับคือต้องบอกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพอเรื่องที่เกิดขึ้นเรื่องนึงที่ตรงตามที่เราคิดเลยนะคือเฟดลดดอก
ครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นะครับ
ใช่ครับก็พอเฟดลดดอกเนี่ยต้องบอกว่าเกษียณ system ของเราเนี่ยกระปุก2จะเป็นกระปุกที่ใหญ่ที่สุดกระปุกที่เน้น
อืม อืม
income เน้น stable yield พวกเนี้ยราคาของ
อืม ครับผม
REIT ก่อนหน้านี้เขาถูกกดดัน
อืม
ในช่วงที่ดอกสูงมากๆไม่ลดสักทีพอดอกทรงจะลดแล้วก็อีก2รอบน่าจะมาเนี่ยกระปุก2ก็เลยฟื้นได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็มีอีกส่วนที่เราถือเป็นบอนด์ยาวเนาะช่วงเดือนที่ผ่านมาก็บวกได้แบบค่อนข้างยอดเยี่ยม
ครับผมอืม ครับผม ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับก็คือเป็นการกลับมาเริ่มลดดอกอีกครั้งหนึ่งหลังจากหยุดไปประมาณ9เดือนเนาะสำหรับเฟดนะครับก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีมุมมองที่ดีมากขึ้นว่าจะต่อไปนี้ภาวะดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าแน่นอนย่อมสนับสนุนต่อการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่นหุ้นนะครับ
ครับ
valuation ก็จะอยู่ในลักษณะที่น่าซื้อน่าลงทุนแล้วก็ราคาเป้าหมายก็จะปรับสูงได้นะครับในขณะที่ตัวตราสารหนี้เองเนี่ยดอกเบี้ยที่ลดลงอาจจะได้รับกำไรส่วนต่างของราคาตลาดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตัวดอกเบี้ยเนี่ยยังอยู่ในระดับที่สูงเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าให้ปันผลให้ดอกเบี้ยได้ในระดับที่น่าพอใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือที่ผมบอกว่าคนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบเราเนี่ยจะเป็นส่วนของ September Effect เนาะ
ใช่ครับ
อาถรรพ์เดือน9นะครับที่สถิติส่วนใหญ่ของการลงทุนเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่เป็นติดลบประมาณ 1-2%
ครับ
นะครับแต่ในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างมีมุมมองที่ชัดเจนนะทาง Lief เราเองว่ามองว่าการตอนกลางเดือนเนี่ยมีเรื่องของ
ครับ
FED ลดดอกวันที่ 17 กันยาที่ค้ำอยู่ตรงกลางเดือนเลย
ครับ
น่าจะเป็นข่าวดีที่เพื่อนๆ
ใช่ครับ
หลายคนนักลงทุนทั่วโลกรออยู่ แล้วก็FED ก็ deliver ตามคาดนะครับรวมถึงจะให้dot plot ที่ค่อนข้างชัดเจนด้วยว่าอีก 2 ครั้งก็คือปลายเดือน 10 แล้วก็กลางเดือน 12 นะครับที่จะมีการลดดอกอีก
ครับผม
2 ครั้งนะครับส่วนหุ้นเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็หุ้นเนี่ยต้องบอกว่าส่วนที่เป็น ETF เราเนี่ยถ้าย้อนไปดูพอดแคสต์สัก 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าตอนนั้นน่ะเราตัดสินใจ
อืม
tactical เข้าไปในจีน tech จีนนะครับซึ่ง3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนแบบประมาณเกือบ
อืม ครับ
30% นะพี่ก็ต้องบอกว่าอัลฟาตรงเนี้ยลูกค้า
อา
Secular ทุกท่านก็ได้ไปแต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็เราเล็งๆอยู่นะว่าก็อาจจะแบบแพงแพงไปหรือเปล่า
<laughs> มีทยอยขายบางส่วนนะครับ ก็คือ
ใช่ครับ
tech จีนนี่ขึ้นดีตั้งแต่ต้นปีแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดนับเป็นหนึ่ง
ใช่ครับ
year ย้อนหลังเนาะ
ครับ
1 ปีย้อนหลังนี่บวกมา 70-80%แล้วนะครับก็ขึ้นได้ค่อนข้างดีมากๆ
ครับ
หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยจีนอาจจะไม่เติบโตหรือเปล่า แต่เราย้ำเสมอมาว่ากลุ่ม tech เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวที่น่าลงทุนในหุ้นจีนเนาะนะครับก็ได้ลงทุนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็กำไรแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนหุ้นสหรัฐเรามีสัดส่วนตัวไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
ครับ คือก็ต้องบอกว่ามีอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่า underperform ตลาดไปเหมือนกันคือการที่เราตัดสินใจเข้าไปใน
อืม
S&P แบบ equal weight
อา
ตรงเนี้ยคือเราเพิ่งเข้ามาประมาณก็ 2-3 เดือนใกล้ๆเคียงกันนะครับซึ่งไม่ใช่ลบนะพี่แต่ว่าอาจจะบวกน้อยกว่าเพราะว่าหุ้น
ครับ ครับ บวกน้อยกว่า
tech ใหญ่อะอย่างแบบ Magnificent Seven เงี้ยเขา
อา
drive ตลาดขึ้นมาค่อนข้างแรง
ขึ้นได้ดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็เป็นภาวะที่ค่อนข้างเรียกว่าค้านสายตากรรมการเนาะว่าตัวที่ใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
การกระจุกตัวของ S&P 500 ที่เป็นลักษณะของ Market Cap Weight ทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
ครับผม
Equal Weight นะครับเพราะเรามองว่าการลดดอกหรือว่าการกระจายตัวของตัวหุ้น
ครับ
tech เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นได้บ้างในช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4 หรือจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับเราก็เลยเลือกลงทุนเป็น S&P 500 ที่มีการกระจายตัวดีเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าให้น้ำหนักในตัวที่เป็นหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กเพิ่มมากกว่ากลุ่มที่เป็น Mega Cap เท่านั้นเองนะครับกระจายความเสี่ยงเชิญครับ
ใช่ครับ ครับส่วนเกษียณ System เนี่ยเราก็มีเข้าไป
อืม
take opportunity ของประกันใหญ่รายหนึ่งเหมือนกันตัวนี้ลูกค้าก็บวกอยู่
อืมครับผม
20-30%นะลงมาได้แบบ
ครับผม
2-3 เดือนเอง
อา
นะครับแล้วก็อีกส่วนที่เราถือเป็นหุ้นรายตัวแต่เป็น core อย่าง Search Engine หรือว่าอย่างผู้ผลิตชิปใหญ่สุดก็ลูกค้าบางท่านบวก200กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมไปดูมาก็
อืม อา อานะครับถ้าตั้งแต่ต้นเลยนะที่เราถือมานะครับ
ใช่ครับก็มีตัวหนึ่งอย่าง Search เนี่ยเราก็ขายออกไปละตอนนี้ก็กำลังอยู่ในกระบวนการหาตัวอื่นมาแทนที่
ครับผม ครับผมผมคิดว่าในตะกร้า3เนี่ยความมีเสน่ห์ก็คือว่าเรามีทั้งสัดส่วนที่เป็นหุ้นที่แบบถือยาวๆเติบโตระยะยาวนะครับซึ่งเขาพิสูจน์มาแล้วในช่วง3ปีที่ผ่านมานะครับกับอย่างที่2ก็คือตัวที่มี
ใช่ครับ ครับ
tactical ระยะสั้น
ครับผม
นะครับหุ้นบางตัวที่ดูทรงดีและธุรกิจใช้ได้แข็งแรงดีแต่ว่าปรับตัวลงมาด้วยปัจจัยช่วงสั้นเราก็หาโอกาสลงทุนให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ไม่นับรวมส่วนที่เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเนาะนะครับก็คือ2เรื่องที่สำคัญนะครับอันนี้ก็ขอขยับไป
ครับ ใช่ครับ
part ที่2นะครับการลงทุนของทั้งนโยบาย US Selective แล้วก็ Secular Fund นะครับหลังจากที่เราได้มีการศึกษาพัฒนาแล้วก็ ต่อยอดตัวโมเดล AI Machine Learning มาอย่างต่อเนื่องในช่วง 3 ปีที่เราเริ่มให้บริการลูกค้าเนี่ยปัจจุบันก็ต้องบอกว่ามีข่าวดีเนาะ
ครับผม
เราคิดว่าตัวโมเดลตัวนี้นะครับให้ทั้งผลตอบแทนที่เป็นลักษณะของ back test แล้วก็ forward test รวมถึง actual investment result นะครับที่ค่อนข้างสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มให้กับพอร์ตได้เป็นอย่างดีนะครับเราก็เลยนำเสนอนะครับว่าในกลุ่มของลูกค้าที่เป็น
ครับ
US Selective นะหุ้นรายตัวสหรัฐ 15 ตัวนะครับเราก็จะมีการปรับโมเดลจากเดิมที่เป็น genetic algorithm
ใช่ครับ
เป็นลักษณะของ AI นะครับที่เข้ามาช่วยเลือกหุ้นจากปัจจัยพื้นฐานโดยมี
ครับ
Expert System ที่เป็นเครื่องมือคัดกรองหุ้นคุณภาพดีนะฮะโดยออกแบบโดยผู้จัดการกองทุนนะและทีมฝ่ายจัดการลงทุนนะครับก่อนที่จะให้
ใช่ครับ
AI เนี่ยช่วยคัดเลือกหุ้นที่มี potential สูงอีกรอบหนึ่งนะครับสามารถติดตามในเอกสารที่เราส่งให้ทางอีเมล แล้วก็ notification ได้นะครับจะมีการปรับพร้อมกันไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ก็สำหรับ Secular Fund เนี่ยเราก็ตามความเสี่ยงนะพี่คือตัว Ares อ่ะผมเรียก AI เราว่า Ares ละกัน Ares เนี่ยจะเข้ามาช่วยส่วนหุ้นก็คือจากเดิมเนี่ยสมมติเราเป็นลูกค้า
ครับผม
moderate เราถือหุ้น 60-40 ส่วน 60 แรกเนี่ยก็อาจจะมีหุ้นรายตัวที่เป็น Ares เนี่ยเข้ามาสัก 12.5% ส่วน
ครับผมสำหรับความเสี่ยงกลาง
ความเสี่ยงกลาง
ถ้าความเสี่ยงสูงหน่อย aggressive ก็เป็น 15ถ้า conservative ก็ประมาณ
ใช่ครับ
10% ครับผม
ครับผมแล้วก็ส่วน US Selective เนี่ยคือเราก็จะ replace โมเดลเดิมที่ใช้ไปเลย เพราะว่าทั้ง back test forward test แล้วก็ actual เหมือนที่พี่บอกเนี่ยคือเราก็เห็นว่ามันกลมกล่อมกว่าค่อนข้างได้แบบตรงเป้าลูกค้ามากกว่าสร้าง
ครับผม ครับผม
return ได้ดีกว่านะครับก็
นะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นพัฒนาการอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในปีนี้เนาะที่เราจะเลือกการปรับเปลี่ยนโมเดล
ครับผม ครับ
แล้วก็มีการเพิ่มส่วนที่เป็นหุ้นรายตัวเข้าไปใน Secular Fund นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมในอีเมลนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว
ครับผม
Secular Fund เนี่ยเนื่องจากเป็นการขยายกรอบการลงทุนจากเดิมทีที่เรามีเฉพาะ ETF เนาะนะครับที่เป็น
ครับ
ETF แบบ multi asset allocation นะครับก็จะมีส่วนที่เป็นหุ้นรายตัวเพิ่มเติมเข้าไป เพราะฉะนั้นต้องขออนุมัติจากทางค้าเป็นสำคัญนะแต่ส่วนที่เป็น
ครับผม
US Selective เนี่ยก็คือเราจะเริ่มลงทุนประมาณวันที่ 15 ตุลาหลังจากนั้นเป็นต้นไปคืออาจจะไม่ได้ซื้อวันนั้นเป๊ะ
ครับ
100%นะแต่ว่าเป็นกำหนดการกันว่าหลังจากวันที่
ใช่ครับ
15 ตุลานักลงทุนที่เข้ามาใหม่หรือว่านักลงทุนที่เป็นปัจจุบันเนี่ยก็จะมีโมเดลที่เปลี่ยนแปลงไปละนะครับส่วนเราจะทยอยซื้อทยอยขายยังไงเดี๋ยวเราดูจังหวะการเข้าลงทุนให้นะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วน
ครับผม ใช่ครับ
US Selective นี่ไม่ต้องอนุมัตินะครับก็ทำโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่ากรอบการลงทุนมือลักษณะคล้ายเดิมนะครับอันนี้ก็ส่วนเปลี่ยนแปลงสำคัญ
ใช่ครับ ครับผม
2 เรื่องในช่วงเดือนตุลาที่จะเกิดขึ้นนะครับทีนี้เราขยับไปที่เรื่องของภาวะการลงทุนฮะว่าข้างหน้าเรามีเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะเรื่องของ September Effect เนี่ยไม่มี
ครับไม่มีครับ
นะครับหุ้นบวกได้ดีซะด้วยซ้ำนะ 4-5% นะครับซึ่งเท่าที่เราดูมานะถ้าเกิดว่าเดือนไหนหรือปีไหนนะที่เดือน
ใช่ครับ
9 เนี่ยไม่ลบนะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยผลตอบแทน 10 11 12 เนี่ยจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกเสมอ
ใช่ครับ
นะครับก็ค่อนข้างเป็นค่าเฉลี่ยที่เห็นแล้วมีนัยสำคัญนะครับว่า Santa Rally เนี่ยจริงๆแล้วจะเกิดช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายของธันวาเนาะแต่ว่าเราดูขยายมาเพราะว่านักลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับก็ต้องมองว่าเฮ้ยถ้าเดือน 9 ไม่ลงเนี่ยนักลงทุนส่วนหนึ่งก็จะมองว่าเฮ้ยมันจะกระจุกไป 10 ไป 11 แล้วมีภาวะแบบปรับฐานแรงๆหรือเปล่าข้อมูลสถิติย้อนหลังบอกว่าไม่ได้เป็นแบบนั้น
ครับ อีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ถึงต่อให้สมมติว่าช่วงต้นอย่างเดือน 10เนี่ยตลาดร่วงแรง
ครับ
มันก็จะมีอีกเรื่องที่ทับซ้อนกันคือ government shutdown ถูกไหมครับ
คือ ครับผม
สมมติว่าตลาดมันร่วงแรงเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาฟื้นหรือว่า recovery เนี่ยจริงๆไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
ไม่ถึงเดือน
ใช่ครับ ก็คือตลาดจะลงแบบไม่แรงยกเว้นในช่วงที่แบบเศรษฐกิจGreat Depression หรือว่า 2008 หรือ Bubble.com อะไรเงี้ยอาจจะนานหน่อยครับผม
ครับผม ครับผม คือตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเริ่มแบบหวั่นๆนะว่าเฮ้ยทำไมตลาดหุ้นมันขึ้นดีจัง เพราะว่าหลายๆสถิติในอดีตเนี่ยค่อนข้างจะสนับสนุนไปทางเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดดอกเบี้ยท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ใช่
ครับผม ครับ
recession
ครับ
ตัวนี้ก็สนับสนุนการลงทุนในหุ้นนะครับหรือว่า
ครับผม
government shutdown เนี่ยที่ตอนนี้ดูจะมีความเสี่ยงในช่วงสั้น แต่พอดูย้อนหลังในอดีตแล้วเนี่ยแม้กระทั่งถือข้ามผ่านนะช่วงระยะเวลาของการ shutdown นะครับหุ้นก็ไม่ลบหลังจากนั้นถือ
ครับ
6 เดือนถือ 1 ปี ผลตอบแทนก็เป็นบวก เพราะฉะนั้นส่งผลในแง่ดีต่อ sentiment ของนักลงทุนนะว่าต่อให้ตอนนี้งบสหรัฐอาจจะดูแบบว่ารอประกาศ Q3 เนาะแต่ว่าปัจจัยเขาเป็นความเสี่ยงช่วงสั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้นักลงทุนกังวลสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับมีเรื่องการลดดอกเบี้ยใช่ไหมฮะที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่จะได้เห็นเดือน
ครับผม
10 กับเดือน 12 นะครับ government shutdown คุณน็อตกังวลไหมฮะเรื่องนี้
ก็ไม่กังวลนะพี่คือสมมุติว่าถ้าเราดูสถิติอะก็ส่วนใหญ่หุ้นบวกได้แหละแล้วก็ถ้าเราดูเอาแบบภาวะปัจจุบันเลยอะเราจะเห็นว่าจริงๆผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีเรื่องที่ทรัมป์เขาพยายามทำอยู่แล้วอย่างแรกคือไล่พนักงานรัฐบาลกลางออกซึ่งอัน
ครับ ครับผมถือโอกาสถือโอกาส <laughs> ครับผม
ถือโอกาสนะครับก็แล้วข่าวเมื่อคืนเนี่ยที่หุ้นร่วงเนี่ยผมก็เห็นว่าเขาออกมาบอกว่าจะไม่จ่ายเงินเดือนย้อนหลังด้วยก็คือไอ้ช่วงที่ปิดไปอย่างเงี้ยครับแต่ผมว่าจริงๆแล้วสิ่งเนี้ยเขาพยายามทำอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ถึงต่อให้ปิดไปอ่ะถ้าเราไป break down ดูจริงๆนะครับพวกหน่วยงานสำคัญอย่างการบินยาอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ปิดพี่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นหน่วยงานที่เขาในที่นี้คือทรัมป์นะเขาบอกว่าเป็นหน่วยงานแบบ
ยา ครับ
pro Democrat อ่ะทำขึ้นมาเพื่อแบบสนับสนุนคนหลาย
อ๋อโอเคครับผม
gender ที่
คำว่า Democrat Agency
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับหน่วยงานที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนนโยบายของทางฝั่งที่เป็นพรรคฝ่ายค้านอยู่ปัจจุบันนี้
ครับผม
นะครับก็ต้องบอกว่าโอเคฉันก็จะไม่ดำเนินนโยบายของเธอต่อแล้วพวกพลังงานสะอาดอะไรพวกนี้ดูทรงจะเป็นแบบนั้นนะครับgender
ใช่ครับ
equality เหล่านี้นะครับก็บอกว่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวขอชะลอกลุ่มนี้ไว้ก่อนแต่ว่ากลุ่มหลักๆเนี่ยผมเชื่อว่าคุณทรัมป์เนี่ยเป็นคนฉลาด
ครับ ใช่ครับ
เขาคงไม่สามารถที่จะแบบเฮ้ยออกนโยบายแล้วหรือว่าทำกระทำสิ่งใดที่ทำให้ดูทรงแล้วอนาคต3ปีที่เหลือของเขาน่าจะลำบากไปกว่านี้
ใช่ครับ
นะครับก็ดูทรงแล้วเนี่ย KPI ของคุณทรัมป์ก็ยังคงทำได้ต่อเนื่องนะตลาดหุ้นทำ
ครับ
all time high ได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าถ้าประชากรมีเงินอยู่ในมือมีความมั่งคั่งเนี่ยปัญหาทางการเมืองก็จะน้อยลงมีโอกาสได้ไปต่อค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มีความกังวลอะไรอื่นอีกไหมฮะ
ครับ ผมมีกังวลเรื่องเดียวเลยแต่ว่าเป็นเรื่องสั้นคือสมมติว่าเขาล็อกดาวน์ไปจนเลยเฟดประชุมนะพี่มันอาจจะมีข้ออ้างว่า
ครับ 29 ตุลาครับ
เฟดไม่เห็นข้อมูลเศรษฐกิจคือตอนเนี้ non-farm อะไรเราก็ไม่เห็นนะพี่พอไม่มีข้อมูลปุ๊บเฟดบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราชะลอก่อนอาจจะเป็นลดรอบสุดท้าย
ครับ อาจจะเป็นข้ออ้างนะครับที่ไม่ลดแล้วผมว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ตลาดน่าจะมีการปรับฐาน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าการตัดสินใจก็คือข่าวดีการลดดอกเบี้ยครั้งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือน10เนี่ยไม่เกิดขึ้น
ครับ
นักลงทุนอาจจะใช้เป็นข้ออ้างในการผิดหวัง
ใช่ครับ
รวมถึงว่าการชัตดาวน์ยาวๆไปจนถึงปลายเดือนเนี่ยอาจจะทำให้ ตัวเลขต่างๆมันชะลอใช่ไหมการตัดสินใจของเหล่าผู้ประกอบการหรือว่านักลงทุนก็จะชะลอ
ใช่ครับ
แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้า
ครับ
GDP มันหายไปเดือนหนึ่งเนี่ย
อาใช่ครับ
นะฮะ GDP ทั้งปีมันอาจจะไม่ได้แบบอยู่ในทรงที่น่าจะสวยงามสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดการขายหุ้นขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใจช่วยให้ทาง
ใช่ครับ
Republican กับ Democrat หาข้อสรุปเรื่องของการตัดงบเรื่อง
แบบ รีบจับมือกันได้แล้ว
สวัสดิการสุขภาพนะครับอย่างรวดเร็วนะครับ
ครับผม
ซึ่งปกติเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 9 วันไม่เกิน 18 วัน
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็อยู่ในการติดตามของเราอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพื่อนๆนักลงทุนไม่ต้องกังวล
ครับ แต่ว่ามีอีกเลขหนึ่งนะที่ผมคิดว่าค่อนข้างสบายใจคือเขา
นะครับ อืม
Final GDP Q2 แล้วก็โต
อืม
3.8 ก่อนหน้านี้
3.8
3.3 คือ revise ขึ้นมาแล้วผมไป break down ดูจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราคิดว่ามันโตเพราะเขารีบ inventory ตอน
เร่งนำเข้า
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเลขที่ยังโตคือ retail
อืม
consumption
ครับ
ก็คือค้าปลีกก็ยังดีบริโภคก็ยังดีผมก็เลยคิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐตอนนี้ก็ไม่น่าจะแย่ขนาดนั้นใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับ
ครับ อืม ครับผม ครับผม เหลือเวลาอีกสักนิดนึงครับคุณน็อตแตะตัวภาพของกองทุน Lief Dynamic Alpha ทั้ง 2 นโยบายหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับก็ต้องบอกว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยที่เราลงในหุ้นไทยบวก DR นะครับอันนี้ก็มีลูกค้าทยอยเข้าเป้าไปแล้ว
ครับ DR นะครับ
นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้าง happy นะพี่
ค่อนข้าง happy นะครับ
ผมก็ค่อนข้างยินดี
ครับผม
นะครับแล้วก็
<laughs> มีความสุขเฉลิมฉลองนะฮะ
ใช่ครับส่วน LDAG เวอร์ชัน2ของเราเนี่ยที่ลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่าลูกค้าทยอยเข้ามาตลอดช่วงเดือน9 เนาะตอนนี้ก็บางท่านเนี่ยบวก
อืมอืม
2% ไปแล้วด้วยซ้ำเพราะเรามองว่าค่าเงินบาทน่าจะอ่อนลงแล้วตอนนี้มันก็อ่อนละ
อ่า น่าจะอ่อน ครับ
นะครับก็แต่ยังไม่เริ่มลงทุนหุ้นแต่ว่าณวันที่เราอัดคลิปกันเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราอาจจะมีการทยอยเข้าละซึ่งเมื่อวานผมก็เพิ่งคุยกับ
ครับ ทยอยเข้านะครับ
IC แล้วก็มีกลยุทธ์ทยอยเข้าให้ลูกค้า
อืม
ละ
Investment Committee นะไม่ใช่ IC หน้าบ้านนะเดี๋ยวจะงงจะลงทุนคุยกับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
IC ได้เหรอ Investment Committee คณะกรรมการการลงทุนนะครับ
ใช่ครับ ครับก็ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะเริ่มทยอยเข้าให้ลูกค้าบางส่วนละสำหรับแบบหุ้นคือต้องบอกว่าเรา
อืม ครับ
high conviction ทุกตัวนะแต่ว่าตัวไหนที่มันแบบ
อืม
under value มากๆจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะขยับเข้าไปก่อนบางส่วนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม คือถ้าบอกว่า High Conviction มันแปลว่าอะไรเนี่ยสามารถที่จะดูกระบวนการเบื้องต้นเนาะในการคัดเลือกหุ้นของเราได้ผ่านรายการ
ครับ
The Valuation นะครับทุกวันพุธหรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้
ครับผม ครับ
จะเห็นว่าหน้าหุ้นบางตัวที่อยู่บนหน้าปกเนี่ยก็ช่วงที่ผ่านมาก็บวกได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนในอดีตไม่ใช่เครื่องยืนยันในอนาคต
ใช่ครับ ครับผม
นะครับเราก็มองว่ากองตัว Lief Dynamic Alpha ทั้ง2ซีรีส์เนี่ยเป็นเรื่องของการมอง quality growth ชัดเจนนะครับไม่ได้มี
ครับ
AI
ไม่มีเลยนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าความเชื่อและมุมมอง forward looking ของทางฝ่ายจัดการลงทุนเป็นหลักนะครับก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่สร้างผลตอบแทนให้กับเพื่อนๆได้มีความสุขกันต่อไปนะครับก็ผมว่าเดือน
ครับ ครับผม
9 ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ช่วง
ใช่ครับ
10 11 12 นะครับทุกๆ ปีเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณ 4.6% ทั้ง 3 เดือนนะครับก็หวังว่าปีนี้ท่ามกลางข่าวที่ค่อนข้างอาจจะเป็นความกังวลในระยะสั้น
ครับ ใช่ครับ
นะครับกับข่าวที่ดูทรงแล้วจะน่าจะสนับสนุนของการปรับตัวขึ้นได้คือการลดดอกเบี้ย
ครับ
แล้วก็มาตรการกระตุ้นรวมถึงตัว tariff ที่คลี่คลายลงเนี่ยน่าจะทำให้ไตรมาส 4 ของเราอยู่ในทรงที่ออกเขียวอ่อนๆนะผมมองว่าเป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้สรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาวนักลงทุนได้คลายความกังวล
ครับผม ครับ
แล้วก็สามารถลงทุนได้อย่างต่อเนื่องระยะยาวนะครับถ้ามีโอกาสหรือมีคำถามนะครับสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์หรือว่า
ครับผม
สอบถามเข้ามาทางที่ Line Official ของเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดือนกันยายนนี้ก็ปรับตัวได้ดีนะครับ
happy ครับ happy
เดือนตุลาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเจอกันต้นเดือนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ